ตรงไหนตรงไหนกลุ่มใหญ่อยู่ไหนฟัง หลังกระลาดใกล้กลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มาหลังกระลาด
ตรงหลังข้างล่างไฮเวย์
มาดิมาดิมาดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิตั้มจอดให้กูจะลง น้องเราโดนด้านหลังตั้มน้องเราโดนด้านหลังตั้มกลับไปช่วยน้องก่อน
โอเวอร์ขึ้นมาพี่แล้วมันจะลงใต้ไฮเวย์ตรงนั้นนะตรงนั้น
เชี่ยนั่น
กระลาดไหนวะกระลาดกลางเหรอก
ระลาดกลางกระลาดกลางสี่แยกสี่แยกตั้มปล่อยลง
ฟังเดบอลดิ
เฮ้ยบีเอ็มแตกบีเอ็มแตกตั้มบีเอ็มแตกพี่ตั้ม
เอาเชี่ยนี่เอาเอาจิ๊บนี่เอาจิ๊บนี่เอาจิ๊บนี่เอาไอ้โง่นี่เอามานี่เอานี่เนี่ย
เกตเอานะพี่เกตเอาสุดนะ
จิ๊บเดียวจิ๊บเดียวจิ๊บเดียว
รถเอาเนี่ยแต่ว่าไอ้สัตว์
ร้อยจิ๊บร้อย
แตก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 
ข้างล่างข้างล่าง
ฝั่งลงมาแป๊บนึงฝั่งลงมาแป๊บนึง
โอเคแล้วมีไม้ไหมมีไม้เหมือนลิ้นจิ๊บจิ๊บเหมือนลิ้นจิ๊บ
ล่วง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 มาเอาดิบอส เฮ้ย บอลเล่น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 เฮ้ยมีคนมามีคนมามึงมา เฮ้ยมึงฟังมาแรงเขียวหน่อยหน้าแรงเขียว หน้าแรงเขียวหน้าแรงเขียว
ไปกลางไปกลางไป
หน้าแรงเขียวเร็วหน้าแรงเขียวขอ3 คน มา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 เบียร์มาล่วงแล้วไวๆ
ดีเอ้ยมึงหยุดเอาจี๊มึงเอาพี่ต๊อดก่อนมึงกลับ
โฟนส่งรัวมาโฟน
ได้ไม่ไหว
เฮ้ยมึงช้าไปช้าไปเรื่อยสวย
กูไล่ตั้มสองคนแค่นั้นเอง
ใจเย็นพี่อย่านัวอย่านัวใจเย็น
เขียวเพื่อนโดนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยวิชั่นขาวมันวิชั่นขาวมันวิชั่นขาวมันเอาดิ
มาให้หมดไม่ได้โดน
มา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 ให้หมดมาให้หมดมันมาแล้วมาให้หมดมาให้หมด ใครอยู่ข้างๆมึงทิ้งศพเลยมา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 มันมาเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะพี่เกตไม่เยอะพี่เกตไม่เยอะ
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์แต่ต้องรีบมา
3 4 5มันอยู่บนรถอีกนะรถอีสปอร์ตก็มีมึงเชื่อกูล่วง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 แล้วล่วงล่วง
ไหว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 
ตรงแรงเขียวเลยตรงแรงเขียวมากูล่วง
เฮ้ยมึงชนบียิงยางบีเอ็มดิยิงยางบีเอ็มไปดิยิงยางบีเอ็มไปดิ
กูล็อกแล้วอ่ะสวยกูล็อกแล้วไม่ทันหรอกน้อง มากูล่ำเลยไงก็ได้เฮียมาไอ้สัส
ฮัลโหลแลนเขียวรีบมารีบมาแลนเขียว
ไอ้ภูมิมึงตะโกนให้ทิ้งศพให้หมดมาแล้วก็มา
ฮัลโหลย่างหน่อยดิย่างหน่อยดิย่างหน่อยดิย่าง
เอาแม่งดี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 
ย่างแม่งดีหมึกย่างแม่งดีย่างแม่งดีย่างไอ้หมึกดีย่างไอ้เชี่ยหมึกดีย่างไอ้เชี่ยหมึกดีไอ้สัตว์เอาแม่งมาทำหมึกย่างเด้
มึงล็อกรถให้หมดนะ ไปเอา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 
ฮะไอ้สัตว์มึงเอาพี่กูไปไหนกูถามมึงเดินไปไหนมึงเดินไปไหนมึงหันมาไอ้สัตว์มึงเอาพี่กูไปไหนไอ้เชี่ยขยะมึงเอาไปไหนมึงจะวิ่งไปไหนฮะไอ้เชี่ยปัญญาอ่อน
พอเคลียร์
ระวังพี่ระวัง
เฮ้ยพอแล้วพออย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะนะมาช่วยข้างนอกด้วย เฮียหมดไอ้สัตว์
ชนชั้นต่ำมีเหี้ยควาย
โคตรเตือครับโคตรเตือครับ
ธรรมดาน้องมันกากไอ้เหี้ยพวกยี่นี่มันกาก ไอ้เหี้ยกากไม่มีเหี้ยเปิดคาแรงก็ตายไอ้เหี้ย อวยอยากมาเปิดคาแรงไอ้เหี้ยกะโหลก
เพื่อน
จริงเหรอเพื่อน
เข้าไปข้างในเข้าไปดูข้างใน มึงเอาศพวางกันดูนี้ก่อนนะดูเฝ้าศพคนนึง ไอโฟนไอใครอ่ะมึงเฝ้าศพไหนเข้าไปช่วยข้างในเข้าไปช่วยข้างใน2-3 คนไป อย่าเพิ่งปล้นนะไลฟ์อย่าเพิ่งปล้นนะเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึง
ปืนเห็นยิงหลังใครอยู่
โอ้ไอ้เฮียแกงกุ๊กไก่
ไอ้พวกมันอ่ะ
มันไม่ทิ้งหรอกคนดูกูแค่
ใครสั่งวงโพงอ่ะสั่งวงโพงแบบเนี้ย
โอ้ยโง่ไอ้เหี้ยมันโง่จะตาย
สั่งแผนบอสมึงสั่งแผน
โง่ไอ้เหี้ย อวยจะตีกี่ทีทีก็โง่
ใครต้องเถียงแบบนั้นอ่ะ
หมูหมึกย่าง
ต้องเถียงแบบนี้
เฮ้ยมึงฟังอ่ะมึงฟังนะมึงฟังทุกตอนเนี้ยห่อให้หมดจะได้ช่วยเคสเก่าเอาไปห่อให้หมด
นี่เอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยดิ
เอาห่อให้หมดห่อให้หมดห่อให้หมดไปช่วยเคสเก่าไม่ต้องเอาเอ๋อนะ เออมึง
ไอ้มี่ไปด้วยมี่
เฮ้ยเฮียรถกูก็พังจังเลยไอ้สัตว์ มันไม่ทิ้งหรอกเออมันฉลาดอยู่แล้วกูแกล้งพูดในวอลให้มันแบบว่าให้มันกลัวเฉยเว้ย เออบอกไอ้เฮียที่แม่งทิ้งศพอะไรเงี้ยมันไม่ทิ้งกันหรอก
ไหนกูถึงแล้วเนี่ย
เฟนมันดีกันอยู่แล้ว
มีเกต โอเค
ว่าไง
มีเขานั่งด้วยปะ
ไม่มีน้องแต่พี่ไม่อยากลากหนึ่งไอ้เปียกไปเบิกไอ้เอ็นเอ็กมาเด็ดเปียก
แม่นี่
คืออะไร
ตัวพี่ปืนปะ
ไม่ผม
ไม่รู้เหมือนกัน
ฟังนะอันนี้
ไปพี่ตัวนี้ไป
ผมเข้าไปรับตังค์ให้ผมเข้าไปรับตังค์แทงดีเพชรไปล้านหนึ่งชิว
โอเค
เจี๊ยบเดียว
อ๋อเจี๊ยบมาเดียว อันนี้ใครจะอุ้มบ้างมึงอุ้มปะ
ไม่พี่ไม่
เฮ้ยมึงต้องลองอุ้มต้องอุ้มนะจะได้ยื้อเคสเพื่อนยื้อเคสเพื่อน
เดี๋ยวผมอุ้มให้ก็ได้
ยื้อเคสเพื่อนไป กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
กระเป๋า
มีถุงห่อป่ะมีถุงห่อป่ะ
เอาพี่เอา
หน้ากากปืนในหมีมองไปเอาตัวนั้น
171 171
ไปมึงไป
เอาถุงหอยผมถุงนึงพี่
มาเลขอะไร71
171
โอเคห่อเรียกเคสเฉยๆห่อเรียกเคสไปได้น้อง ไอ้ศพใหม่มามึงห่อให้หมดทุกคนเลยนะตอนนี้นะเพราะเคสเขาจะเอ๋อแล้วนะ
โอเคพี่
ห่อให้หมดเลยนะ
โอเค
ผมห่อแล้วผมห่อแล้ว
ถุงพี่ตอนได้แล้วนะ
สวยสวยน้อง
ประตูพัง
ผมเจอตั้งแต่รอบ
พังบานนึงนะประตูบ้านเราพังบานนึง
เลี้ยงเขียวกันไง
ไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม ที่ซ่อมอยู่ในบ้านที่ซ่อมอยู่ในบ้าน
เฮ้ยฮัลโหลฟังนะที่ซ่อมประตูอยู่ในตู้บ้านนะ
คือ
รีไวมาซ่อมอยู่
ไอมึง
ไม่ได้ห่อไปซ่อมหน่อยคนนึง
ที่หลังอ่ะใครเห็นนะใครทำอะไรมึงซ่อมเลยที่ซ่อมมันอยู่ในคาร์ฟให้หมดแล้วคาร์ฟว่าไงว่าไง
ใหม่ไปล่อหน่อย
เอาปืนคนนึงมันจะมาโรงพยาบาลในเมืองอีกตัวนึง
โรงพยาบาลในเมืองใช่ป่ะโอเค
ตัวนึง ด่วนๆเลยนะมันเกิดกันโรงพยาบาลนะ พี่เกตพี่เห็นวงแดงข้างหลังปะ
โอเคครับน้อง
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ จะมาในโรงพยาบาลในเมืองตัวหนึ่ง
เอางี้เองไอ ไปทิ้งรถแล้วก็มานั่งกับพี่
ว่าอะไรไฮไลท์พูดดังหน่อย
ไม่นึกว่าแค่เมื่อกี้เห็นเงียบ
มากระสุนจะหมดแล้วพี่กระสุน
เพื่อนลงเยอะไปแก
เดี๋ยวถ้าเองอุ้มแล้วเดี๋ยวเองค่อยเบิกรถไป
ได้ได้ได้พี่
พี่เกตไอเคสนะใกล้เอ่ย
บีเอ็มเหินโอเวอร์บีเอ็มเหินโอเวอร์
เคสนั้นพี่ให้ไอให้คนหนึ่งไปอ่ะเพราะพี่เข้ามาช่วยในเมือง
ไอ้บอสบีเอ็ม
ให้ฟาร์มไปให้ฟาร์มไป
บีเอ็มอยู่สาระ
เฮ้ยมันกำลังเบิกรถบี
ไม่บีเอ็ม
เอ้ยเมาบีเอ็มดิ
เอ้ยมึงฟังนะมึงฟังนะโรงพยาบาลกำลังเบิกรถนะกำลังพาวรถนะคันหนึ่งนะ
เราเปลี่ยนไอ้ก้าวก่อนอย่าเพิ่งจบนะ
ต้องแล้วปล่อยแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ช่วยเพื่อนด้วยเพื่อนเกตในเมืองอีกแล้ว
โอ้
เคสแรกเหลือ
เฮ้ยโรงพยาบาลทะเลทราย
แม่งไปนู่นเลยแบบ
ใครวะอาแปะขาวตามไปหน่อยดิ
เฮ้ยมันเหินมาแล้วมันเหินมาแล้วไทยคานแม่งเหินโคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ย
จะช่วยตรงไหนพูดดิเสร็จแล้ว
ไม่ไหวว่ะไทยคาน
ฟังที่มาจุฬาต้องการ5คนมันอยู่ไหนบอก
ตัวปืนอีกหนึ่งไอ้ตัวปืนอีกหนึ่ง
เฮียเหมือนจะไม่ทัน
บีเอ็มมันเล่นในเมืองนะบีเอ็มมันเล่นในเมืองนะโซนผับนะ
เคสแรกเหลือไปข่าวใครวะเหลือไม่เกิน6 นาที
ไออาแปดสีขาวของใครในเมืองอ่ะฮัลโหล
ไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ
ตรงแลนเขียวของใครอาแปดอ่ะ
ที่หน้าสีดำเฮ้ยผมไม่ได้ยินหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้กูมองไม่เห็นสีขาวๆโทษทีน้อง
ไม่มึงฟังนะไอ้เกมมันแก่แล้วมึงให้มันโอกาสน้อย
อะไรนะอะไรนะ
ไปเปลี่ยนรถก็ดีนะเพราะมันมีรถคันนี้แบบนี้ไปเปลี่ยนไป
ไม่ก็ผมเนี่ยกับมันเนี่ย
แต่ตอนนี้เราล่ามันอยู่เว้ยมันเสีย
เป็นพวก spy
ต่อไปพวกสอดแนมอ่ะ
ไม่น่าได้เป็น spy ดิมัน
สอนอมาอีกตัวหนึ่งแล้วนี่มีสองตัวแล้ว
บีเอ็มนะอยู่ตรงไอ้งานร้าน
งานร้าน
รูปหัวใจอ่ะ
โอเคมันไปทางไหน
ข้างล่างโรงพยาบาล
ดักมันไปทางไหนมันออกหัวใจใช่ปะ
ก้าวโรงพยาบาลทะเลทรายเยอะเหรอไหวเปล่า
มีผู้ต่อยเรื่อยไปเรื่อย
หรือเปล่าพี่ก้าว
ไม่ได้ขี่ตามพี่ไม่ได้ขี่ตามแต่เห็นมันข้างล่างเมื่อกี้
ตำรวจอยู่ตรง
แยกใช่ไหม
หน้าสองพัน
ตำรวจเข้าเมืองเยอะป่ะ
ตำรวจลงมาทะเลทรายเยอะนะหลุดไม่ได้นะมันครบยับเลยนะ
ตรงน้ำเยอะนะตรงโรงพยาบาล
เฮ้ยเมื่อวานมันไม่ครบกูไอ้วันนั้นมันไม่ครบกูวะไอ้
รอหมอไป
เอ้ยก็อยากรู้การทำงานคือเขาโคบไหมถ้าโคบก็ต้องโคบให้ฝั่งแก๊ง
ต้องใช้บวก4อะ